ข่าวเศรษฐกิจช่วงนี้นะคะมาดูมาตรการแผนรองรับการเดินทางท่องเที่ยวในช่วงของเทศกาลกันบ้างนะคะอย่างกระทรวงคมนาคมค่ะสรุปความสำเร็จการจัดทำแผนรองรับนักท่องเที่ยวในช่วงของเทศกาลปีใหม่ทั้งเรื่องของการอำนวยความสะดวกการเดินทางแล้วก็การแก้ไขเรื่องของตั๋วเครื่องบินแพงด้วยนะคะบอกว่าจะเดินหน้าจัดแผนรับการเดินทางในช่วงของสงกรานต์ด้วยค่ะ โดยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสรุปผลจากข้อสั่งการให้สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยติดตามอัตราค่าโดยสารในช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่ 2568 ค่ะพร้อมขอความร่วมมือสายการบินให้เพิ่มจำนวนเที่ยวบินและที่นั่งผู้โดยสารรวม 70,000 ที่นั่งรองรับการเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่และทำให้ราคาตั๋วโดยสารในหลายเส้นทางเช่นกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพภูเก็ตลดลงเมื่อเทียบกับปีก่อนขณะที่จำนวนผู้โดยสารในประเทศเพิ่มขึ้นค่ะจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วกว่า 10% ใกล้เคียงกับช่วงก่อนโควิด -19 สะท้อนให้เห็นว่าภาคการท่องเที่ยวในประเทศฟื้นตัวอย่างชัดเจนนอกจากนี้มาตรการที่จัดทำขึ้นยังทำให้ประชาชนมีทางเลือกการเดินทางที่เพิ่มขึ้นด้วยรวมถึงความร่วมมือจากทุกหน่วยงานในสังกัดด้านการบินทั้งอำนวยความสะดวกผู้โดยสารการบริหารจัดการจราจรทางอากาศทำให้การเดินทางช่วงปีใหม่เป็นไปตามนโยบายที่มอบหมายไว้พร้อมกันนี้นะคะมีการสั่งการให้สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยวางแผนรองรับการเดินทางในช่วงสงกรานต์และแก้ปัญหาราคาตั๋วในระยะยาวรวมถึงประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่มีแผนเดินทางสามารถซื้อตั๋วโดยสารล่วงหน้าเพื่อเดินทางได้ตามวันเวลาที่ต้องการและได้ตั๋วโดยสารในราคาที่พึงพอใจกับทุกฝ่ายด้วยค่ะ